ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะฮะสำหรับนักกีฬาทีมชาติทุกคนทุกประเภทนะครับ เพราะว่านักกีฬาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล ฟุตบอล ยิมนาสติก ม้า เทเบิลเทนนิส ยูโด ยกน้ำหนักทุกประเภทนะฮะทุกคนก่อนที่จะไปทำธุรกิจเพื่อชาตินี้นะฮะทุกคนจะต้องมาผ่านการทดสอบร่างกายก่อน อันนี้คือด่านแรกเลย หลังจากที่ซ้อมกันมาหนักแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนักกีฬาทีมชาติทุกคนเนี่ยฮะก็ต้องมาทดสอบว่าร่างกายผ่านหรือเปล่านะฮะเพราะว่าร่างกายต้องสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะไปทำหน้าที่ให้กับประเทศชาตินะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีนักกีฬาอีกหลาย ๆ คนนะครับที่ทยอยมา ทดสอบร่างกายกันไปแล้ว การที่จะไปครั้งนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันเจ็ตสกีที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ เป็นตำนานของโลกที่มีมา สี่สิบ กว่าปีนะครับ นั่นก็คือเจ็ตสกี World Final ที่ Lake Havasu สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง นักเจ็ตสกีทั่วโลกทุกคนนะจะต้องผ่านตรงนี้
เราเราแข่งเราแข่งมายี่สิบห้าปีแล้วมั้ง
แข่งมา ยี่สิบห้า ปีของวงการเรานะฮะ
ของเราส่งไปได้ไหม
ก็ คือปีที่ผ่านมานะฮะนักกีฬาเราได้รับกำลังใจหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์นะครับ แล้วก็เสียง ผลักดันจากสื่อมวลชน และที่สำคัญก็คือเงินสนับสนุนกีฬานะฮะสำหรับนักกีฬาที่จะไป
ที่เคยที่เคยได้ที่เคยได้
ที่เคยได้มาทุกปีนะครับ แล้วก็บวกกับถ้าเกิดใครได้แชมป์เหรียญทองเหรียญเงินมาเนี่ยฮะทุกคนก็จะได้รับเงินอัดฉีดนะครับนั้นที่ผ่านมาก็เคยได้มาทุกปีครับแต่มีตั้งแต่ปีที่ผ่านปีที่แล้วนี่เองฮะที่ มีการยกเลิกเงินสนับสนุนกีฬาทั้งหมด แล้วก็เงินอัดฉีดทั้งหมดนะฮะด้วยเหตุผลต่างๆ ซึ่ง พวกเราเป็นแค่นักกีฬานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถมีปากมีเสียงที่จะทำให้มันกลับมาได้ยังไง อันนี้เราก็ไม่ทราบ
เป็นเป็นเรื่องนโยบายรัฐบาลที่จะต้องผลักดัน
นอกจาก ครับ นอกจากสปิริตของนักกีฬาทุกคน ซึ่งนักกีฬาแต่ละคนนี้นะฮะก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปเป็นแชมป์ซีเกมนะครับเป็นแชมป์ ทั้ง ทั่วโลกในยุโรปในสหรัฐอเมริกา ทุกคนทำชื่อเสียงมาหมดแล้ว แล้วก็ทำอันดับหนึ่งให้ให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกมาได้แล้ว หน้าที่ของทุกคนตอนนี้ก็ เอาตรงๆเรื่องเรื่องเรื่องแบบนั้นเนี่ยพวกเรา ไม่สามารถที่จะไปต่อกรอะไรได้ นอกจากทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป แล้วก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทุกคนยังคงฝึกซ้อมกันอย่างหนัก แล้วจากปีที่ที่แล้วที่เราได้อันดับหนึ่งของโลกมาเนี่ยเรามีนักแข่งที่ส่งไปเกือบสามสิบคน ปีนี้เราเหลือสิบสามคน เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้อันดับหนึ่งเหมือนปีที่แล้ว ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วครับ ตอนนี้มันจบไปแล้ว นะฮะเพราะว่านักกีฬา บางส่วนที่เขาไม่สามารถ support ตัวเองไปได้ นะฮะเขาเขาก็ไม่สามารถไปได้เขาก็ต้องสละสิทธิ์ไปทั้งทั้งที่ความสามารถเป็นหนึ่งของโลกทั้งนั้นเลยที่ที่สละสิทธิ์ไปที่เหลือนี่เราก็
คอสคอสมันสูงกว่ากัน
เราก็ต่างคนก็ต่างพยายามหาช่วยเหลือตัวเองหาสปอนเซอร์นะครับหาสปอนเซอร์ของตัวเองกันบ้างอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญคือมันอยู่ที่หัวใจฮะ ทุกคนก็พยายามประหยัดทุกคนก็ไปด้วยหัวใจจริงๆนะครับ แล้วก็อยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินี่คือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรานะฮะครับค่าใช้จ่ายต่อคนเท่าไหร่ครับ
เป็นล้าน
ประมาณล้านห้าต่อคน
ก็
ถึงนะ
ถ้าต่อคนนี่ก็ประมาณล้านล้านต้นๆนะฮะ
ถึงเหรอ ถึงนะ
ใช่
เพราะมันค่าขนเรือด้วย
ต่อคนนะฮะเพราะว่า
ค่าขนเรือ
ทั้งทีมงานนะฮะ มีทีม
ทีมงานทีมช่าง
ทีมงานทีมช่าง เอ่อแล้วก็อุปกรณ์กีฬาค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่าอะไรทั้งหลายแหล่
ค่าขนเรือกลับไปกลับมา
ค่าใช่ฮะเพราะเพราะพวกนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูง แล้วก็นักกีฬาหลายๆคนเนี่ยที่ผ่านมาก็ เอ่อก็ก็บางบางคนก็ ถอดสร้อยทองตัวเอง <laughs> เอาไปขายเพื่อ อ่าส่งตัวเองไปก่อนเพราะว่ากลับมาก็จะได้รับเงินสนับสนุนรอเงินสนับสนุนนะฮะ แต่ก็ก็ก็มีหลายคนก็ถอดทองเกอร์นะฮะ ถอดทองเกอร์อยู่ <laughs> หลายๆคนฮะ
อย่างอย่างประเด็นที่เกิดขึ้นหลายคนก็โจมตีพี่เปิ้ลเหมือนกันกับสิ่งที่พี่เปิ้ลออกมาโพสต์อยากชี้แจงอะไรไหม
เออหลายคนก็ก็พอคือ การที่พี่เปิ้ลออกตัวมาเนี่ยฮะพี่เปิ้ลไม่ใช่จู่ๆเกิดอารมณ์แล้วก็โพสต์เล่นๆนะฮะมันเกิดจากการประชุมกับนักกีฬาทีมชาติทั้งหมดกับสมาคมกับทีมงานของนักกีฬาทั้งเจ็ตสกีทั้งหมดนะฮะทุกคนรวมตัวกันแล้วว่าสิ่งที่เขาสู้กันมาเนี่ยมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะเงียบเขาก็เลยบอกว่าเหลือพี่เปิ้ลแล้วล่ะที่จะต้องออกมาพูดอะไรสักอย่าง เพื่อประโยชน์ของนักกีฬา ทุกคนแล้วกีฬาประเภทอื่นๆด้วยพี่เปิ้ลก็เลยตัดสินใจออกมาโพสต์ออกมาพูดว่าเพื่อขอเงินสนับสนุนให้กับนักกีฬา แต่ปรากฏว่าก็มีมีหลายคนนะฮะบางส่วนก็ออกมาด่าพี่เปิ้ลก็ก็ยังงงเหมือนกัน นะครับว่า หนึ่งว่าเราทำเพื่อเพื่อออก้า เพื่อลูก ใช่สิพ่อมึงทำเพื่อลูกเรา ในใจลึกๆนะถ้าในใจ
มันบังเอิญ
ในใจไม่ดีเนี่ยผมก็อยากถามว่า เออมีพ่อคุณไม่เคยทำเพื่อเพื่อ เพื่อคุณเลยเหรอครับ มีพ่อคนไหนที่ไม่เคยทำเพื่อลูกบ้าง แต่แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นะฮะก็คือ พี่เปิ้ลออกมาพูดเนี่ย ขอเงินสนับสนุนเนี่ย ออก้าที่ไปแข่งออก้าไม่ได้อยู่ในส่วนที่จะได้รับเงินสนับสนุนแล้วครับ ออก้าไม่ได้รับเงินอยู่แล้วถึงพี่เปิ้ลสู้มาแล้วได้เงินสนับสนุนเงินสนับสนุนจะไปอยู่ที่นักกีฬาทีมชาติพี่ๆคนอื่นที่เขาอยู่ในเกณฑ์ด้วยแต่ออก้าคือเป็นรุ่นเด็กที่สุดและเป็นปีแรกที่ส่งไปก็เลยยังไม่อยู่ในในในขอบเขตที่จะได้รับเงินสนับสนุนก็ไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ได้มามาทำเพื่อเพื่อเพื่อตรงนี้อยู่แล้ว
เรารู้กฎเกณฑ์นี้ตั้งแต่แรก
เรารู้กฎเกณฑ์นี้อยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นเราออกมาสู้เราไม่ได้ออกมาสู้เพื่อเงินสนับสนุนออก้า
ในนามในนามนักกีฬา
เราออกมาสู้เพื่อนักกีฬาไทยทุกๆคน อันเนี้ยบางคนไม่ทราบก็ด่าไอ้เปิ้ลมึงทำเพื่อลูก ตรงเนี้ยผมก็เลยแบบ ค่อนข้างจะเข้าใจนะฮะคนที่พูด
อย่าไปท้ออย่าไปท้อ
ผมไม่ท้อผมไม่ท้อเรื่องนี้ผมไม่ท้อ
<laughs>
แล้วเรื่องเงินอัดฉีดผมก็พูดไว้หลายรอบ
เหรียญจะมีสองด้านตลอด
เงินอัดฉีดเนี่ยนักแข่งแต่ละคนเนี่ยฮะ มีเป็นนี่เป็นระดับอาจารย์เป็นระดับโปรเป็นระดับที่ทำชื่อเสียงทั้ง ซีเกม เอเชียนเกม คือทุกคนเป็นแชมป์ระดับนี้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติมาหมดนะฮะ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกว่า ทุกคนควรจะได้ไหม ควรจะได้รับเงินสนับสนุนไหมควรจะได้รับเงินอัดฉีดไหม ส่วนเงินอัดฉีดที่ออก้าจะต้องจะต้องได้ผมก็พูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าเงินอัดฉีดของออก้าเนี่ยผมจะเอาเงินเนี้ยไปซื้ออุปกรณ์กีฬามอบให้กับนักกีฬา ที่เขาขาดแคลน อันนี้ผมพูดไปหลายรอบแล้วนะ เพราะนั้นบางคนอาจจะไม่ทราบ ช่วยทราบตอนนี้นะครับช่วยเมตตานะครับเรากำลังทำเพื่อประโยชน์ คุ้มทีมคุ้มพลออ้นนะฮะได้เงินการแข่งขันมาทุกครั้งเขาจะเอาไปบริจาคให้เด็กยากจนให้โรงเรียนซื้ออุปกรณ์กีฬา หลายๆอย่างที่พวกเราทำเนี่ย เรา คือมันเกิดจากหัวใจของนักกีฬาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ด่าคนที่ดราม่าที่ว่าพี่เปิ้ล เอาเป็นว่าพี่เปิ้ลไม่โกรธนะฮะ ไม่โกรธ แค่ ฟังแล้วพิจารณาแล้วกลับมาเชียร์นักกีฬาไทยไม่ใช่เฉพาะเจ็ตสกีนะฮะที่กำลังจะไปทำเพื่อชาติ ขี่ม้ายกน้ำหนักกอล์ฟมวยวอลเลย์บอลฟุตบอล เทนเทนนิสทุกกีฬาทุกประเภท นะครับอย่าทิ้งเขาฮะ ทุกคนทำด้วยหัวใจทำเพื่อชาติเพราะฉะนั้นนะครับ ได้โปรดพิจารณาใหม่ สิ่งที่ท่านทำไม่ได้บอกว่าท่านทำผิดนะฮะท่านทำถูก แต่ช่วยทำถูกแล้ว ส่งเสริมได้ไหมฮะ ไม่ใช่ทำถูกแล้ว กบฝังดินนักกีฬา นั่นหมายถึง จะไม่เกิดการพัฒนานักกีฬาในปีต่อๆไปนะฮะฝากผู้ใหญ่ ดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ
พี่เปิ้ลคะมันมีเหมือนแบบว่าเขาบอกว่ารายการเจ็ตสกีมันมียิบย่อยเยอะอะค่ะการแข่งขันก็เลยแบบไม่ได้เงินอัดฉีดตรงนี้
คือไอไอ ไอ้กฎที่เขาเอาออกมาเนี่ยฮะมาเอาเด็กขึ้นมา เหมือนกับ discredit นักกีฬายังไงก็ไม่รู้นะฮะเหมือนบูลลี่เด็กด้วยนักกีฬาทุกคนที่ไปแข่งการแข่งขันนี้นะครับ มีการมีประเทศที่เข้าแข่งขันสามสิบสามประเภทประเทศนะฮะ แล้วบางรุ่นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว บางรุ่นก็แข่งกันสองประเทศสามประเทศสี่ประเทศแปดประเทศสิบประเทศออก้าเนี่ยแข่งทั้งหมดสามรุ่นนะฮะ บางรุ่นออก้า มีนักแข่ง เกือบสิบประเทศก็มีแข่งออกไปทีสิบกว่าประเทศก็เกือบยี่สิบลำก็มี แต่ไม่ได้ถูกเอายกขึ้นมาเอายกขึ้นมาหกลำสองประเทศ ท่านชนะครับ ท่านยกออกมาแล้วท่านชนะชนะเด็กครับ
ไปเล่นได้ยัง
ดีใจด้วยอะไรนะ
ไปเล่นได้ยัง
ไปเล่นได้แล้วครับ ขอไปเล่น
พี่เปิ้ลเกิดเหตุการณ์นี้พี่เปิ้ลยังยืนยันว่า
ครับ
ท่านชนะเด็ก
จะส่งออก้าลงแข่งขัน
ครับให้ให้
เหมือนเดิม
ต่อไปนะ
คือตอนนี้เนี่ยตอนนี้ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่านักกีฬาทีมชาติไทยปีนี้นะครับ ปีนี้จากสิบ สามสิบกว่าคนเหลือสิบสามคนนี่คือโฉมหน้าของนักกีฬาที่
จะไป
เป็นนักกีฬาที่เสียสละอย่างแท้จริง
ที่พร้อมจะไป
เป็นนักกีฬาที่เสียสละนะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามนะครับแต่เป้าหมายของเราแล้วต้องการทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า จะมีความเมตตาเกิดขึ้นก็อยาก ให้เอกชนนะครับหรือเอ่อ เอกชนหรือ สินค้าสปอนเซอร์อะไรก็ตามนะครับถ้าต้องการสนับสนุนนักกีฬานะครับก็ติดต่อสนับสนุนมาได้ นักกีฬาทุกคน ต้องการกำลังใจพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนบอกว่าโอ๊ยกีฬามึงรวยแล้วทำไมมาขอเงินชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนนะว่ากีฬา ทุกประเภทมันมีทั้งคนรวยและคนจนฟุตบอล ก็ไม่ใช่ว่ามีคนรวยคนจนอย่าเอาเรื่องนี้มา มามาแบ่งชนชั้นวรรณะกีฬาคือกีฬาฮะกีฬามันมีหัวใจของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ็ตสกีนะครับผมบอกก่อนนะครับมันไม่ใช่แค่กีฬา คนรวยคนจน นักกีฬาบางคนนะครับขายข้าวแกงนะฮะ แล้วตกเย็นต้องมา รับจ้างแข่งเจ็ตสกีเพื่อได้เงินไปเรียนหนังสือ บางคนเลี้ยงควาย ได้แข่งเจ็ตสกีจนเอาเงินเนี่ยไปสามารถซื้อควายเพาะพันธุ์ แล้วขายได้เป็นอาชีพก็ได้บางคนล้างจานในโรงแรมสร้างชื่อเสียงตัวเองจนเป็น Hall of Fame เป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ ทุกคน มีที่มาต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าตัดเรื่องพวกนี้ทิ้งแล้วเรามาดูที่หัวใจของเขาดีกันดีกว่านะฮะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อันนี้แสดงว่าคนที่ถอนตัวไปปัญหาส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินแบบไม่พอในการ
เพราะ cost มันสูงมันสูงมาก
คนคนที่ถอนตัวไปเนี่ยฮะก็มีปัญหาเรื่องเรื่องการสนับสนุนด้วยนะครับหลายคนคือไม่ใช่ว่าเขาโอ๊ย ฉันไม่แข่งแล้วไม่ไม่ใช่แต่เขาไม่มีจริงๆ แล้วเก่งด้วย หลายคนเก่งมากนะฮะเด็กๆหลายคนนักแข่งหลายคนมีความสามารถสู้ฝรั่งได้เก่งมากแต่กำลังมันไม่พอมันไม่ใช่เฉพาะเจ็ตสกีนะฮะ อีกหลายกีฬาที่เป็นแบบนี้ฮะอยากให้ผู้ใหญ่กลับมามองกันหน่อยนะฮะ
อย่างครั้งนี้ออก้าไปแข่งรุ่นอะไรรายการรุ่นไหน
อย่างครั้งนี้ออก้าก็จะไปแข่งรุ่นรุ่นเดิมครับรุ่น junior อายุ สิบถึงสิบ สอง ปีนะครับแล้วก็จะมี สิบสามถึงสิบห้า แล้วก็จะมีรุ่นใหญ่เลยรุ่นใหญ่รุ่นโปรรุ่นเอ่อรุ่นกึ่งอาชีพรุ่น รุ่นเต็มที่ฮะก็มีมีมีหลายรุ่นฮะ
เรามีเรามี list ไหม เรามี list แล้วนี่
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช่ฮะ
ให้
ซึ่งก็คือรายการที่ออก้าไปได้แชมป์มาปีที่แล้ว
ให้ให้สื่อเข้าไปด้วย list ที่ที่เรามีว่าใครไปบ้าง
ได้ครับได้ อะไรนะฮะ
มันคือรายการที่ออก้าไปแข่งได้แชมป์ปีที่แล้ว
อันนี้คือคือรุ่นที่ออก้าไปแข่งปีที่แล้วคือออก้าไปไป เขาเรียกไปป้องกันแชมป์ด้วยนะฮะไปป้องกันแชมป์อืม
พี่เปิ้ลครับอย่างทีมอื่นเนี่ยเขาใช้เงินประมาณหลักล้านอย่างพี่เปิ้ลเนี่ยครับส่งน้องไปแข่งนะครับเราใช้เงินโดยประมาณประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่งทีม
ของของทีมเราก็ใช้ประมาณหลักล้านเหมือนกันเพราะเรามีนักแข่งไม่ใช่เฉพาะออก้ามีน้องออโต้อีกนะฮะมีในในทีมแข่งคือคือเป็นรุ่นเยาวชนเนี่ยจะอยู่ในทีมเรา นะครับแล้วก็ ในแต่ละทีมเขาก็จะมีมีสังกัดของเขาอยู่นะฮะมีสปอนเซอร์ส่วนตัวของเขาอยู่อย่างเงี้ยฮะใช่ก็ก็แบ่งกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลไปในนามทีมชาติไทยฮะ อืมก็สุดท้ายก็ขอกำลังใจนะฮะกำลังใจให้พวกเรานะครับนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งหมด สิบสาม ชีวิตที่กำลังจะไปนะครับด้วยหัวใจทำเพื่อประเทศชาติขอส่งเสียงเชียร์กันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์ถ่ายทอดสดนะครับในช่องทางต่างๆของนักแข่งทุกๆคนนะครับติดตามแล้วก็ ขอเสียงเชียร์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะ
จะมีข่าวออกมา จะมีข่าวกลับกลับมาตลอด
เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะฮะต้องขอขอบคุณ พี่ๆและกำลังใจจากชาวไทยทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ